โตโยต้าจับมือ Panasonic ผลิตแบตราคาถูก ครึ่งหนึ่งของราคาตลาด สู้ค่ายจีนและเกาหลี เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก อี วี กับ Daily ev News นะครับ พบกับผมเวลที่ช่องเวลาการันตีอย่างนี้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะ เพื่ออัปเดตข่าวเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจรอบโลก มีความเคลื่อนไหวช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับบริษัทผลิตแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นนะ ชื่อ Prime Planet Energy and Solution นะครับ เรียกย่อๆว่า พี พี อี เอส เนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นที่เกิดจากการลงทุนของสองยักษ์ใหญ่นะ อย่างฝั่งค่ายรถยนต์ก็คือ Toyota Motor ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นเช่นกันนั่นก็คือ Panasonic นี่เองเนาะซึ่ง Panasonic ก็อยู่มาอย่างยาวนานนะครับ ผลิตทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า แบตเตอรี่สมาร์ทโฟน จนมาถึงวันนี้ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มเข้ามานะครับ Panasonic ก็เลยไปลงทุนในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย โดยตอนนี้นะครับเขากำลังมุ่งเน้นในการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ prismatic นะ prismatic ก็คือจะเป็นแบตเตอรี่แบบสี่เหลี่ยมนะครับก้อนๆ คือในท้องตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยมันก็จะมีแบตเตอรี่แบบสามแบบนะครับ ก็ที่เราเห็นก็จะมีแบบทรงกระบอก cylindrical นะครับ อันนี้ก็จะสไตล์ Tesla ใช้ แล้วก็แบบเซลล์ถุงนะ อันนี้ก็จะเป็นแนวของ Chevy Bolt นะครับ ที่จะเป็นเซลล์ถุงๆ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นแบบ Prismatic นะ ก็คือจะเป็นแนวของทางฝั่งยุโรป อย่างพวก Volkswagen นะครับ แล้วก็ทาง พี พี อี เอส เนี่ยที่เขาจะใช้ตัวนี้นะในการทำแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งวันนี้นะการลดต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เขาก็มองว่าถ้ามันลดต้นทุนไม่ได้ จะไปแข่งสู้บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตแบตเตอรี่อย่างสัญชาติจีน แคท แอล เนี่ยก็สู้ยากนะ และอย่างอีกอันนึงที่มาแรงมากก็คือทางเกาหลีใต้นะครับ อย่าง lg Energy Solution เอส เค Innovation ที่กำลังมาแรงเข้าทุกเมื่อ ซึ่งภายใต้การนำของบริษัทนะ นายฮิโรอากิโคดะนะครับ อดีตผู้บริหารของ Toyota เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าว่าจะลดต้นทุนให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และในระยะยาวเนี่ยจะลดให้ได้ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งถ้าใครเห็นเป้าของทางบริษัท พี พี อี เอส เนี่ยที่ทางนายโคดะเนี่ยเขาตั้งเป้าก็จะบอกว่าโหมึงทะเยอทะยานมาก มึงเพ้อฝันหรือเปล่าเนาะ อันนี้จะจริงแค่ไหนนะฮะ ก็ต้องมาดูกัน ซึ่งทางสำนักงานของ Bloomberg เนี่ยเขาก็วิจัยว่าต้นทุนของแบตเตอรี่เนี่ยหลักๆเนี่ยมันมีองค์ประกอบนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากทรัพยากรในการผลิตแบตเตอรี่ อย่างพวกแร่ลิเธียม แร่โคบอลต์เนี่ยซึ่งเป็นตัวกำหนดราคาของแบตเตอรี่ ถ้าคุณไม่ได้มีเหมืองเป็นของตัวเองอย่างเทสลาที่เขาไป สัมปทานเหมืองนะครับอย่างเงี้ยจะสู้ยากและอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะก็คือเทคโนโลยีในการผลิตว่าคุณจะผลิตยังไงนะครับให้มันเร็วและปริมาณมากเพื่อที่จะลดต้นทุนลงได้ซึ่งในโลกการแข่งขันของรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ที่ตอนนี้ว่าต้องบอกว่าดูเดือดมากๆเนาะต้นทุนราคาเป็นสิ่งจำเป็นมากๆถ้าทำไม่ได้เราจะไม่ขายเนาะซึ่งอันนี้คนที่กล่าวก็คือนายฮิโรอากิโคดะก่อนหน้านี้นะครับบริษัท พี พี อี เอส เนี่ยเขาผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถไฮบริดนะฮะโดยหลักๆเนี่ยเขาบอกว่าถือครอง Market Share ทั่วทั้งโลกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถไฮบริดทั้งหมดถือว่าใหญ่มากๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเขาพยายามจะเปลี่ยนบทบาทเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นซึ่งวันนี้เขาก็เริ่มทำโรงงานที่เมืองฮิเมจิประเทศญี่ปุ่นครับน่าจะเริ่ม set line การผลิตสำหรับผลิตแบตเตอรี่เนาะเริ่มผลิตได้จริงๆก็น่าจะปีหน้าเป็นต้นไป สองพันยี่สิบสอง เขาบอกว่าถ้าสามารถผลิตได้เต็มอัตราสูบเลยนะน่าจะทำได้แบตเตอรี่เนี่ยออกมาคือถ้าคิดเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ที่ แปดหมื่น คันต่อปีนะครับนอกจากนี้นะครับทางบริษัท พี พี เอส เนี่ยเขายังมีโรงงานอยู่ที่นอกประเทศญี่ปุ่นนะอย่างที่เมืองจีนนะเมืองต้าเหลียนนะครับสามารถผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถไฮบริดได้ถึง สี่แสน คันเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าในเครือทั้งหมดเนี่ยเขาสามารถผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถไฮบริดได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านคันต่อปีน่าจะเห็นรถไฮบริดที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมากขึ้นในอนาคตนะครับแต่ช่วยมารถยนต์ไฟฟ้าสักทีเถิดนะฮะพอวันนี้นะครับเขาจะมาเปลี่ยนเกมเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอย่าลืมนะแบตเตอรี่รถยนต์ไฮบริดเนี่ยมันแค่ความจุ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์อาวทั้งนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างน้อยๆไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ประมาณ แปดสิบ กิโลวัตต์อาวซึ่งถ้าเทียบสัดส่วนออกมาเนี่ยมันก็คือ ห้าสิบ ต่อหนึ่งนะถ้าสามารถผลิตได้ หนึ่งจุดสี่ ล้านคันเนี่ยแสดงว่าสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้แค่ สองหมื่นแปดพัน คันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็จะมาลองดูว่าหลังจากที่โรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของเครือโตโยต้าเสร็จแล้วเนี่ยบทบาทในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของโตโยต้านับจากนี้จะเป็นอย่างไรก็มาติดตามกัน ข่าวที่สองสำหรับวันนี้นะครับ Tesla Powerwall ถูกฟ้องเพราะไม่ส่งสินค้าออเดอร์ค้างถึง แปดหมื่น ชิ้นโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะทาง Elon Musk ซี อี โอ ของ Tesla นะครับถูกศาลยุติธรรมเมืองเดลาแวร์เนี่ยเรียกเข้าไปคุยนะครับเรื่องปัญหาที่ไม่สามารถส่งมอบเจ้าตัว Powerwall ได้ตามที่กำหนดนะฮะมีออเดอร์ค้างถึง แปดหมื่น ออเดอร์นะฮะตีเป็นเงินก็ตกประมาณ ห้าร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะฮะจิบจิบนะก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองซึ่งไอ้นี่ปัญหานี้นะทางอีลอนก็บอกกับทางศาลว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่ส่งนะเว้ยเขามีปัญหาในการขาดแคลน chipset นะครับเพราะอย่าลืมว่า Powerwall เองมันไม่ใช่แค่ตัวแบตเตอรี่อยู่ข้างในเท่านั้นมันยังมี chipset ในการบริหารจัดการพลังงานเวลามันใช้งานเนี่ยมันต่อใช้งานคู่กับเจ้าตัว Solar Roof นะเวลาจังหวะที่มันผลิตพลังงานได้เยอะคนใช้น้อยเนี่ยมันก็จะสั่งให้เก็บพลังงานเข้าตัวแบตเตอรี่นะฮะแต่ถ้า วันไหนที่ไฟมันดับไฟมันตกนะมันก็จะสั่งให้จ่ายไฟเข้าไปเติมในระบบนะไปเลี้ยงส่วนสำคัญสำคัญเอาไว้นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยแหละเนี่ยมันทำมันขาดแคลนอยู่นะครับก็เลยไม่สามารถผลิตเจ้าตัว Powerwall ได้อย่างเก่งในไตรมาสนี้นะเขาบอกว่าก็ผลิตได้เต็มที่ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน เซตเท่านั้นและปัญหาการขาดแคลนชิปเซ็ตเนี่ยวันนี้มันก็กระเทือนกับการผลิตรถเทสลาด้วยเพราะรถเทสลาเองก็ต้องใช้ชิปเซ็ตในการประมวลผลเนาะซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าปัญหาการขาดแคลนชิปเซ็ตอันนี้มันไม่ได้เป็นที่บริษัทเขาบริษัทเดียวมันเป็นกันทั่วทั้งโลกนะเพราะว่าระบบ supply chain เนี่ยบางประเทศที่เขาผลิตชิปเซ็ตเนี่ยวันนี้เขาผลิตไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่าเกิดปัญหาโควิดเข้าไปนะครับก็เลยทำให้โอ้โหต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนแผนกันแบบว่าเต็มที่นะกว่ามันจะ cover กลับมาเหมือนเดิมได้ต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปีนะฮะซึ่งอันนี้ทางอีลอนเขาก็บอกกับศาลเอาไว้นะครับก็พยายามที่จะหาแผนมารองรับเนาะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทาง Tesla ก็ได้เปิดตัวเจ้าตัว Powerwall เนี่ยจะขายคู่กับไอ้ตัว Solar Roof ที่เป็นโซลาร์เซลล์ติดหลังคานะครับต้องบอกว่าไอ้ไอ้บริษัทผลิตโซลาร์เซลล์เนี่ยหลายๆคนก็มีความเคลือบแคลงนะคนที่เป็นถือหุ้น Tesla อยู่ว่า Tesla เนี่ยเข้าไปซื้อมาเมื่อปี สองห้าห้าเก้า นะครับชื่อบริษัท Solar City นะครับหรือปัจจุบันก็เป็นตัวบริษัทที่ผลิตแผง solar roof ให้กับทาง Tesla เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นบริษัทของลูกพี่ลูกน้องของอีลอนเนาะแล้ววันที่ซื้อเนี่ยอีลอนน่ะถือหุ้นอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้วันที่ซื้อเนี่ยทาง Tesla เข้าไปซื้อเนี่ยด้วยเงินทั้งหมด สองจุดหก พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะฮะหรือตีประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทเนี่ยเพื่อซื้อกิจการเนี่ยเข้ามานะครับซึ่งมันก็สร้างให้ความไม่พอใจให้กับคนที่ถือหุ้น Tesla ว่าเฮ้ยทางอีลอนเนี่ยซื้อมาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเพื่อบริษัทกันแน่นะครับซึ่งทางอีลอนเนี่ยเขาก็พยายามอธิบายเหตุผลในเรื่องของตรงนี้ในชั้นศาลเหมือนกันว่า Tesla เองเนี่ยนอกเหนือจากการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับอีกส่วนนึงก็คือผลิตแบตเตอรี่เนาะซึ่ง product ของในส่วนของผลิตแบตเตอรี่ก็คือเจ้าตัว Powerwall เองนะครับฉะนั้นการที่จะผลิตให้ได้ครบวงจรเนี่ยมันจะต้องมีตัวผลิตพลังงานอย่างเจ้าตัว Solar Roof ด้วยนะฮะมันถึงจะครบวงจรผลิตนะฮะสำรองแล้วก็ใช้งานในตัวรถไฟฟ้า Tesla ดังนั้นมันก็เลยมองว่ามันเป็นการต่อยอดซึ่งกันและกันนะฮะซึ่งอันนี้ก็ยังมีข้อถกเถียงอยู่เนาะแต่สุดท้ายล่าสุดนะทางอีลอนเขาบอกว่าไอ้แพ็กเกจที่ขายโซล่าคู่กับ Powerwall วันนี้เขายกเลิกนะครับก็ถูกยกเลิกเพราะว่า Powerwall มันชิป chipset มันขาดแคลนนะครับเดี๋ยวเขากำลังจะพัฒนาเจ้าตัว Powerwall เวอร์ชันสอง ออกมา ให้ได้ชมกันแล้วต้องบอกว่าไอ้ Powerwall เนี่ยเหตุผลที่มันขายดีเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องพลังงานทางเลือกเนี่ยมันมาแรงจริงๆเนาะสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะสิ่งที่มันเจ๋งของเทคโนโลยีนี้ก็คือว่าเรื่องของการจัดการพลังงานเนี่ยว่าเอ้ยชิปเซ็ตบริหารจัดการไฟเหลือช่วงคนใช้น้อยก็มาจัดเก็บไว้นะครับช่วงไฟที่ขาดแคลนไอ้ตัวนี้ก็จ่ายไฟออกมาในระบบสำคัญในบ้านนะซึ่งอันนี้มันเป็น จุดเด่นของเจ้าตัว Product Powerwall ก็ไม่น่าแปลกใจนะที่มีความต้องการมากขนาดนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะข่าวรอบโลก EV กับ Daily ev News นะครับ เอาไว้ถ้าเจอข่าวอะไรเจ๋งผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ เจอกันใน อี พี หน้านะครับ